สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยผ่านปัญหาแล้วก็ผ่านความสุขนะครับ อะไรที่ติดปัญหาไว้อยู่เนี่ยก็ขอให้กลับมาแก้ไขกลับมาผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ King of Wands นะครับ หรือพระราชาถือไม้เท้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้แล้วว่าในเดือนวันที่1ถึง15 พฤษภาคมเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งกำลังถือไม้เท้ารอคุณอยู่กำลังเหมือนกับรู้ตัวว่าทำผิดรู้ตัวว่าสร้างปัญหากับคุณ แต่ก็เหมือนกับกลับมาถือไม้เท้าหมายความว่าเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าต้องกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เริ่มกลับมาเลือกเริ่มกลับมาเรียกร้องความสนใจ เริ่มกลับมารู้สึกถึงปัญหาที่ทำไว้กับคุณแล้วนะ ฉะนั้นพระราชาถือไม้เท้าที่นี่หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยคนรักนะครับอาจจะมีการที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดหรือว่าคิดถึงตัวเองเป็นหลักคิดมากนะครับคิดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำต้องการตามใจตัวเองตามอารมณ์บ้างแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาพอเขารู้สึกรู้ตัวแล้วว่า10ดาบ เขารู้ว่าชาวราศีพฤษภเจ็บมากแค่ไหนกำลังเสียคุณไปเนี่ยเห็นภาพของ10ดาบหรือ Ten of Swords ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถูกดาบใบเล่มปักอยู่ตามร่างกายอ่ะพอเขารู้ว่าเขาทำร้ายคุณหนักๆทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆเนี่ย รู้ว่าคุณจะไปจากเขาหรือว่าเสียคุณไปจริงๆแล้วเนี่ย10ดาบไม่ใช่หมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่าน เริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วนะเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณแล้วนะก็เลยมีการกลับมาต้องการกลับมาเลือกในสิ่งที่ถูกกลับมาคิดได้กลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณเพราะเขารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าไม่มีใครรักและยอมเจ็บยอมทนกับเขาเท่าคุณฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยอาจจะเป็นการทำให้คุณเจ็บเจียนตายอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับทำสิ่งที่ฟ้ามันมืดเห็นไหมทำสิ่งที่มันผิดเอาไว้กับคุณทำสิ่งที่มันเหมือนกับไม่ดีไว้กับคุณน่ะโดยการทำมันด้วยการที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับ แต่พอเขาเห็นอัศวินถือไม้เท้าไปต่อมาเนี่ยจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขากำลังกลับมาฮิวใจคุณ ก็เลยตอบว่าช่วงนี้คนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยมีการกลับมาเรียกร้องกลับมาแก้ไขปัญหาเขาอาจจะมีการที่เป็นอัศวินถือไม้เท้าคือการตัดสินใจเรื่องของอารมณ์เป็นหลักการทะเลาะเรื่องของอารมณ์เป็นหลักการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเป็นหลักนะครับการนอกใจก็มี ทำให้อัศวินถือไม้เท้าใบนี้ คนที่ทำผิดทำพลาดไปเนี่ยตอนแรกทำไปอาจจะคิดว่าตัวเองเอาตัวรอดคิดว่าตัวเองไปได้ดีแต่พอไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาเริ่มเดือดเนื้อร้อนตัวเขาเริ่มทุกข์เขาเริ่มเดือดร้อนรับรู้ความเจ็บปวดรับรู้ถึงปัญหาที่เขาทำให้กับคุณแล้วไงเขาเลยมีการกลับมาแก้ไขปัญหากลับมารู้สึกรู้ตัวกลับมารู้สึกร้อนรนพอจะเสียไปจริงๆอ่ะก็เหมือนกับ ไม่อยากจะเสียไปหรอกประมาณนี้ก็เลยตอบว่าไพ่ของการที่กลับมาเนี่ยเป็นการกลับมา Two of Cups คนรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ที่มีปัญหาเรื่องราวกันไปมีการกลับมาคืนดีการกลับมาแก้ไขปัญหาการกลับมารู้สึกรู้ตัวนะครับเพราะไม่ยอมเสียคุณไป แต่ Two of Cups เป็นที่เห็นภาพของใบหน้าของผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นเหมือนกับคู่รักนะครับไพ่ของความรักไพ่ของความรักแท้คู่แท้ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าถ้าเกิดเขาเสียคุณไปจริงๆมันเหมือนกับสูญเสียรักแท้ไปเลยเพราะเขารู้สึกรู้ตัวเลยว่าใบหน้าของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศที่3ก็ตามนะเป็นเหมือนกับใบหน้าที่ผ่องใสแบบใบหน้าที่แสงสว่างคือเรื่องของความรักความจริงใจใบหน้าแห่งความรักที่มันบริสุทธิ์ใจอ่ะ ผมเลยตอบแบบนี้แล้วกันว่าก็ทำนายเลยว่าในวันที่1-15 พฤษภาคมคนรักที่ทำร้ายคุณไปเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดเขาเสียคุณไปจริงๆชาวราศีพฤษภมี8ถ้วยขึ้นมานะ Eight of Cups ทั้งหมดทั้งมวลมีการที่คุณเดินออกมาประสบชัยชนะเดินออกมาเจอความรักที่สุขสมบูรณ์เดินออกมาแล้วเหมือนกับเดินออกมาได้จากความทุกข์ความมืดบอดความเสียใจเพื่อไปเจอสิ่งที่เป็น Two of Cups กับ Empress ไปเจอความรักแท้คู่แท้ของเราไปเจอคนรักที่อยากจะมีเราในชีวิตอยากจะสร้างครอบครัวกับเรามองเราเป็นตัวจริงมองเราเป็นเหมือนกับรักแท้มองเราเป็นคู่ชีวิตมองเราเป็นเหมือนกับคนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันสามีภรรยานะครับมากกว่าคนรักที่พอจะเสียเราไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะรู้ว่าเนี่ยคือรักแท้เพราะเพิ่งจะรู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนรักยิ่งใหญ่แค่ไหน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยจะมีการแต่งงานกับเขามีการมีบุตรกับเขาหรือมีการวางแผนครอบครัวกับเขาทำให้เขาเวลาถ้าเกิดเขาจะเสียคุณไปจริงๆเนี่ย มี Empress เข้ามากับ2ถ้วยเห็นไหมเขาก็จะกลับมารู้สึกรู้ตัวเลยว่านี่คือความรักที่เป็นคู่แท้ของเขานี่คือความรักแท้ของเขาที่มันต้องเลือกต้องรักษาเอาไว้ก่อนที่จะไม่มีใครรักและทนกับเขาเท่าคุณนะ ก็เลยทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ ในวันที่1-15 พฤษภาคม พอคุณจะไปจริงๆพอเขาทำร้ายคุณไปจริงๆเนี่ยจะเสียคุณไปจริงๆเนี่ย เขาก็เสียคุณไปไม่ได้เขาเสียคุณไปไม่ได้ประมาณนี้มีการกลับมารักษามีการกลับมาขอความช่วยเหลือเพราะ Empress จะเห็นภาพของใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแม้ตัวเองจะเจ็บอะแต่ก็ยังมีความห่วงใยความจริงใจความรู้สึกดีๆให้กับคนที่รักเสมอมาเวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะนึกถึงคุณ ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเวลามีปัญหาเวลาเขาเจอปัญหาหรือว่าเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณเขาจะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาเรียกร้องความสนใจแต่คุณจะใจอ่อนแต่คุณจะกลับไปไหมเพราะไพ่8ถ้วยใบนี้ จะเห็นภาพของการที่เดินออกมาและใส่เสื้อผ้าคลุมสีแดงการออกมาจากชัยชนะการออกมาเหมือนกับพบเจอชัยชนะพบเจอความสุขสมบูรณ์และ Two of Cups พบเจอความรักที่มีคุณค่าของตัวเราเอง ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เลยว่า ใครโสดหรือตัดสินใจจะออกมาเนี่ยมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการเดินออกมา การพบเจอใบหน้ากันเลยนะแล้วรู้สึกว่าใบหน้าที่คุณพบเจอกันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคนที่รู้จักกันมาก่อนคนที่เหมือนกับมีใจตรงกันมองรู้สึกเหมือนกับได้รับการเยียวยาหัวใจมองแล้วเหมือนกับเพียงสบตาเท่านั้นน่ะรู้สึกเหมือนกับมีอบอุ่นที่หัวใจรู้สึกเหมือนกับใจสองใจมันเชื่อมกันหรือว่าเหมือนคนที่เราเคยรู้จักรู้สึกกันต่อกันแบบความรู้สึกดีๆความรักที่ดีต่อกันมาก่อน ก็ตอบว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีความรักที่เพียงสบตาหรือว่า บุพเพสันนิวาสนะครับที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจได้รับการดูแลได้รับการเยียวยาได้รับการเป็นตัวจริงส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยมีการกลับมาขอคืนดีกลับมาขอความรักคืนกลับมาขอความช่วยเหลือเขาเสียคุณไปไม่ได้ประมาณนี้กลับมาแก้ไขปัญหาที่ทำผิดทำพลาดไปกับคุณ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะมีไพ่3ใบนี้ขึ้นมาครับ มาดูไพ่3ใบนี้ของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมกันดีกว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Justice ครับมันเปรียบเสมือนกับรักแท้บุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตที่คุณอาจจะมีการแต่งงานวางแผนครอบครัวหรือมีบุตรกันแล้วนั่นเอง มันเลยมีไพ่ของ The Justice คือความรักที่มันสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้มีปัญหาอะไรหรือความเจ็บปวดหรือทำร้ายกันไปเพียงใดอะ The Justice คือความถูกต้องความรักที่มันเหมือนกับผูกพันจิตใจความรักที่มันเชื่อมโยงใจกันด้วยความดีศีลเสมอกัน ก็เลยนำพาความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาทำสิ่งที่มันถูกต้องคนที่เคยทำผิดทำสิ่งไม่ดีกับคุณไป จะกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องและดีกว่าเดิมทำนายแบบนี้คือการกลับมาขอความรักกลับมาหาความถูกต้องความดีงามความจริงใจชั่งน้ำหนักหัวใจแล้วเนี่ยรู้สึกแล้วว่ามันคือความรักแท้ที่ต้องแบบเลือกสิ่งเหล่านั้นเลือกสิ่งที่ถูกประมาณนี้ แม้อาจจะมีเคยผิดเคยพลาดเลือกสิ่งที่มันผิด แต่เขาจะกลับมาทำในสิ่งที่มันถูกต้องครับชาวราศีพฤษภแต่ถ้าเกิดคุณต้องการตัดสินใจที่จะจบหรือเลิกลากันไปหรือว่าโสดอยู่เนี่ย The Justice ก็เปรียบเสมือนกับการพบเจอรักแท้บุพเพสันนิวาสคู่แท้รักที่มีความถูกต้องเท่าเทียมศีลเสมอกัน King of Wands เปลี่ยนจากคนเลวเปลี่ยนจากคนร้ายเปลี่ยนจากคนที่ทำอะไรที่เหมือนกับไม่ได้คิดถึงเราอะ กลับมาเป็น King of Cup กลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาเป็นคนที่อบอุ่นที่เคยรักกัน ฉันพระราชาถือถ้วยหรือ King of Cup ไปนี่หมายความว่าคนรักชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยรักเคยดูแลเคยใส่ใจเคยมอบพลังงานดีๆกับคุณมาก่อนแต่เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ในการนอกใจทำผิดศีลผิดธรรมหรือไม่ได้คิดถึงปัญหา แต่ King of Cup จะมีการกลับมาดีขึ้นจะมีการกลับมาเปลี่ยนแปลงที่ดีจะมีการกลับมาค่อยๆรู้สึกตัวรู้สึกดี นะครับกลับมารักษาเยียวยาสิ่งที่เป็นแผลใจทำร้ายจิตใจหรือทำสิ่งที่มันเป็นปัญหาต่อกันกลับมาชดใช้ชดเชยและกลับมาดีกว่าเดิมด้วยนะ แต่ใครถ้าเธอไม่กลับไปนะจะเจอ King of Cup คือการพบเจอความรักที่เห็นไหมเอาความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกที่มันสบายใจความรู้สึกที่เหมือนกับใจดีนะครับความรักที่มันแบบ จริงจังจริงใจราบรื่นไม่ต้องกลับไปชนปัญหาไม่ต้องกลับไปรู้สึกเหมือนกับเจ็บก็เจ็บมากเสียใจก็เสียใจมากบอกเลิกเราบอกลากันไปทำร้ายจิตใจกันไปโดยที่ไม่คิดดีๆอ่ะนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Eight of Wands หรือ8ไม้เท้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เลยว่ามีการ move on มีการแบบเดินหน้ามีดวงชะตาที่มันพุ่งทะเยอทะยาน ช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็เลยมีการแบบ เดินหน้าก้าวหน้านะครับก้าวเปลี่ยนแปลงในทางที่ทิศทางที่ค่อนข้างจะพุ่งไปแบบดีอ่ะก็ตอบว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของชะตาชีวิตที่ชาวราศีพฤษภหลายท่าน มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีโอกาสได้รับข่าวสารที่ดีมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับอะไรบ้างการใช้ชีวิตการที่ตั้งจิตตั้งใจการที่เหมือนกับอยากจะพบเจอความสุข ความรักคนดีๆเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยมีโอกาสพบเจอความรักคนดีเข้ามาช่วยเหลือคนดีเข้ามาช่วยดูแลความถูกต้องความผลบุญส่งผลทำให้ The Justice กับแปดไม้เท้าเนี่ย ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าพบเจอความสัมพันธ์ที่ดีๆเข้ามาและไพ่ใบนี้คือการ ก้าวหน้าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ปรับตำแหน่งที่ดีขึ้นโยกย้ายดีขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับที่อยู่นะครับการงานนะครับซึ่งเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างจะแปลกไม้เท้าคือก้าวหน้าก้าวกระโดด พุ่งนะครับผลกำไรผลที่เราต้องการเรื่องของงานเรื่องของการที่ตั้งเป้าตั้งหมายเนี่ยจะสำเร็จดั่งใจปองช่วงนี้เลยนะและพลังงานของไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมา คือบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีพฤษภว่า10ถ้วย มีโอกาสอุดมสมบูรณ์มีโอกาสสำเร็จสมหวังและ10ถ้วยในที่หมายความว่าความรักที่มีปัญหาจะได้รับการคืนใจ จะได้รับการเคลียร์แก้ปัญหาและกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาอบอุ่นกลับมารักกันมากกว่าเดิมเป็นครอบครัวที่ดี และกลับมาพัฒนาขึ้นกลับมาดีกว่าเดิมกลับมาแต่งงานกันก็มีหรือใครที่มีครอบครัวแต่งงานกันแล้วอาจจะเป็นการกลับมาที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิมกลับมาดีกว่าเดิมความรักถ้าเกิดใครก็ตามที่ไม่กลับไปเนี่ย ก็จะเป็นไพ่ของ10ถ้วยและ8ไม้เท้า โชคชะตานำพาครอบครัวนำพาความรักที่อบอุ่นนำพาการสร้างครอบครัวศีลเสมอกันบุพเพสันนิวาสรักแท้ นะครับมาให้กับคุณพรหมลิขิตมาให้กับคุณนั่นเองครับมาดูดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของ6ไม้เท้าเข้ามา ช่วงนี้คนรักของชาวราศีพฤษภท่านมีการกลับมาเริ่มรู้สึกรู้ตัวเริ่มกลับมาคิดดีเริ่มกลับมาแบบมองคุณในแง่ดีเริ่มกลับมาสนใจคุณแล้วนะไพ่เป็นคือการกลับมารู้สึกรู้ตัวว่าควรจะรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้แต่รักษาได้ไม่ได้เนี่ย อัศวินถือเหรียญไม่รู้ว่าเลิกกันไปนานหรือยังไม่รู้ว่ายังเสียดายกันอยู่หรือเปล่าแต่อัศวินถือเหรียญหมายความว่าเขาไม่อยากจะกลับมาแบบนั้น มีการเสียดายมีการรู้สึกเหมือนกับเห็นคุณค่าแต่ไม่รู้จะถือเหรียญในมือได้ไหมเพราะอาจจะมีทำเลวไว้เยอะ เลิกลากันไปนานหรือทำผิดกันไปนานนะครับก็เลยมีการกลับมาเจ็ดไม้เท้าพยายามเรียกร้องความสนใจพยายามรู้สึกรู้ตัวแต่ก็ห้ามใจตัวเอง นะครับเจ็ดไม้เท้าคือการรู้สึกรู้ตัวอย่างน้อยมันก็ดีแล้วนะที่คนรักช่วงนี้กลับมาคิดได้กลับมารู้ตัวกลับมารู้สึกรู้ตัวว่าไม่ควรทำและกลับมาแก้ไขแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะให้อภัยเขาไหมอัศวินถือถ้วยช่วงนี้เขากลับมารักกลับมารักษากลับมารอคอยกลับมาคาดหวังกลับมาเรียกร้องความสนใจกลับมาสนใจความรักกลับมาต้องการความรักกลับมาขอความรักคืนเห็นไหมเปลี่ยนจากม้าดำเป็นม้าขาวกลับมาจากผิดเป็นถูกแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ยังจะให้อภัยยังจะให้คืนดียังจะกลับไปรักกันไปต่อกันได้หรือเปล่าหรือว่าเลิกกันไปนานแล้วสายเกินแก้ก็มีนะครับ ไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมว่า investigate นะครับการพยายามค้นหากันให้เจอพยายามค้นหาคำตอบปัญหาแก้ปัญหากันให้เจอนะครับถ้าเกิดรู้สึกความสัมพันธ์มันเหมือนกับมันไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับปิดมันเหมือนกับหาทางลงไม่ได้หาทางออกไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดปัญหาครั้งนี้ ก็อย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปค้นหาอะไรอีกแต่ถ้าเกิดยังค้นหาใจกันยังคิดหาความรักยังมีสิ่งที่อยากจะไปต่อด้วยกันมันจะผ่านปัญหาไปด้วยกันและหาคำตอบได้ดีขึ้นเนี่ย ก็กลับไปหากันเถอะก็กลับไปค้นใจกันเถอะก็กลับไปถามใจกันดูว่าจะรักกันนะครับจะลืมกันทิ้งๆกันไป หรือจะปล่อยกันไปแบบนี้นะครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการค้นหาตัวเองครับ ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เจอความรักที่ดีกว่า ค้นหาเลยแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบเจอความสัมพันธ์ที่มันสบายใจเปิดมากกว่า ก็ไปหาสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับเราไม่อยากเปิดรับใครยังแบบอยากแก้ไขปัญหากับคนนี้ ก็กลับไปแก้ไขกลับไปคืนใจกัน ประมาณนี้ครับ ขอบคุณชาวราศีพฤษภที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ